สวัสดีครับคุณกำลังรับชมรายการครัวอร่อยและครัวอร่อยในวันนี้ นั่นก็คือผักบุ้งไฟแดงวัตถุดิบ อันนี้ครับเป็นผักบุ้งเราใช้เป็นผักบุ้งจีนเพราะว่าผักบุ้งจีนมันกรอบกว่าผักบุ้งไทย ผัดออกมาแล้วมันจะดูสวยงาม พริกกระเทียมที่หั่นไว้แล้วเป็นอย่างนี้นะ ซอสผัดอันนี้ใช้ซอสผัดตาทาคุมิเป็นซอสผัดสูตรเข้มข้น น้ำปลาแท้หยดทองหรือใช้ผมใช้น้ำปลาหยดทองเพราะว่ามันจะมีความหอม ซอสเห็ดนางรม เห็ดชิตากิ มีความหอมอยู่แล้ว เต้าเจี้ยว แล้วก็พริกไทยป่น ไปดูวิธีทำกันเลย ตัดคลิป เอาละครับวิธีทำก็ไม่ยากครับ เราจะเปิดเตาแบบไฟแรงที่สุดเลย ครับอะไรประมาณนี้เราจะใส่น้ำมัน เรารอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ เดี๋ยวบอกไฟนิดนึง ยังไม่ได้ปรุงผักเลย ผักต่อมานะครับ มานี่ เราจะมาปรุงผักกัน เราจะใส่พริกกระเทียมลงในผักบุ้ง ซอสผัด นิดเดียว น้ำปลาหยดทอง ซอสหอยนางรมเห็ดชิตากิ เต้าเจี้ยวเขย่าก่อนนะ เพราะว่าถั่วมันอยู่ข้างล่าง นี่เดี๋ยวพอเพราะเต้าเจี้ยวมันเค็ม น้ำปลาก็เค็มอยู่แล้ว พริกไทยหน่อย โอเค เดี๋ยวเลือกไฟเลย รอให้ควันขึ้นหน่อยนะ แล้วค่อยใส่ผักบุ้ง ครับควันขึ้นแล้วเราจะใส่ผักบุ้งลงไปเลย เราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยไฟแรง ผัดให้ผักบุ้ง แห้งนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีน้ำออกมาเลยครับเนี่ย เราปรุงไปแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราปรุงแบบข้างนอกมันก็จะ ผักบุ้งก็จะไหม้ครับรีบต้องคอยคนอยู่ตลอดเวลาครับไม่งั้นผักบุ้งจะไหม้ เดี๋ยวเราตัดตอนที่เราทำเสร็จกันเลย เอาละครับวันนี้ผมปิดไฟแล้ว สาเหตุที่แบบผักบุ้งเหี่ยวขนาดนี้เพราะว่า น้ำมันออกมาจากผักบุ้งเยอะมากเลยครับดูจากหลักฐาน โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาลงจานเลย
ว่าวันนี้จะมีผู้ได้รับเงินดิจิทัลประมาณ 753,000 คน และวันพรุ่งนี้จะเป็นอีกล็อตหนึ่งนะครับ จะได้รับเงินอีก 644,000 คนนะครับ ข้อมูลที่คุณนวพลแสงสุนิลผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและกระทรวงการคลังชี้แจงเมื่อวานนี้นะครับก็คือว่าล็อตที่การประเมินคนที่อยู่ในวัยแรงงานเนี่ย จะได้รับ 10,000 บาทเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านคน